เดี๋ยวนี้เจ้า Suzuki Hayabusa นะครับ ไปวิ่งให้ฟังตามคำของใครหลายๆคนนะครับ อือหือ เสียงฮายาเนี่ยมันผมว่ามันมีความเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับคือฮายาผมว่า ลองไปสตาร์ทรถหลายๆรุ่นน่ะแม้กระทั่งท่อเดิมหรือท่อแต่งอ่ะ มันจะมี feel ที่เออฮายามันเป็นเสียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ความเป็นตูดมดเวลาเราใส่แบบอารมณ์แบบจะขับคนเดียวนะครับแต่หลายคนจะถามเข้ามาว่ามันซ้อนได้ไหมได้ไหมนะครับมันมีพักเท้านะครับเนี่ย ตัวเนี้ยต้องเอาเปลี่ยนออกคือแกะออกแล้วเป็นเบาะแทนแล้วมันจะมีเปลี่ยนเป็นเหล็กจับกันตกเอาไว้ให้คนซ้อนนะครับ คันนี้เป็นตัว ผมจำปีมันไม่ได้บอกตามตรง <laughs> ต้องไปดูในเล่มอีกทีหนึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกฮายามันจะเป็นสเปคที่ส่วนใหญ่จะต่างแค่สีแต่โฉมเนี่ยคือโฉมตัวใช้คำว่าตัว สองพันสิบสอง ขึ้นแล้วกัน สองพันสิบสาม ขึ้นที่จะได้คาลิปเปอร์หน้าที่เป็น เอ บี เอส แล้วก็ Brembo แล้วนะครับเนี่ยสังเกตว่าจะเป็นปั๊ม Brembo ด้วย แล้วก็ท่อเลดฟิตเกียร์ยงเกียร์ยงมาครบชิวมาครบนะครับ คันใหญ่ดีจริงๆไป ไปลองเลยแล้วกันรู้สึกถึงความหมอบนะครับ <laughs> แล้วก็ฮายาจะมีเรื่องโหมดนะครับมันเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นแรกๆที่มีโหมดการขับขี่นะครับในตรงกลางโหมด A โหมด B โหมด C นะครับ A น่าจะแรงสุด กระจกนี่ใหญ่ชัดเจนใหญ่ชัดเจนนะครับ อืมแบบเล็กน้อย โอเค ได้องศาละ แต่สิ่งที่ผมชอบในฮายานะคืออะไรนะครับ เนี่ย มันเป็นรถ ไม่กี่รุ่นแล้วนะที่ เป็นเข็มกวาดไมล์นะครับ ยุคใหม่ๆจะเป็นดิจิตอลหมดละ อือหือ เออมีคันนี้มี quickshifter ด้วย แต่ส่วนตัวผมไม่รถที่ไม่มี quickshifter จากโรงงานผมแอบไม่ค่อยกล้าใช้เท่าไหร่นะ คลิปคลิปที่แล้วที่ขับ T-Max หลายคนบอกว่าโอ้ขับเร็วไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมสัญญาว่าจะขี่ไม่เร็วแล้วกัน เดี๋ยวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยคลิปที่แล้วที่บอกว่าเปลี่ยนไฟเลี้ยวเอ้ยเปิด ขับทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยจริงๆผมเป็นคนที่ติดเปิดไฟเลี้ยวนะครับแต่ คลิปที่แล้วผมบอกตามตรงผมหาไฟเลี้ยวของ T-Max ไม่เจอ <laughs> เพราะมันเหมือนไปกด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 แล้วมันไปเจอปุ่มอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะ T-Max ปุ่มมันเยอะจริงๆตรงนี้ แต่ช่างมันนั้นมันของคลิปที่แล้วนะครับเรากลับมาที่ตัว ฮายาบุสะกันต่อนะครับ ฮายานี่มันก็เป็นมอเตอร์ไซค์ยุคแรกๆของ ที่เป็นหัวฉีด ตัวปีนี้มันจะ คุยถึงโฉมที่แล้วนะครับ ซึ่ง เรื่องตัวหัวฉีดก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะพูดหลายคลิปแล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องการจัดจ่ายน้ำมันนะครับแล้วก็ ตัวนี้คือเอกลักษณ์คือ ขึ้นโพเดียมมอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ ในยุคสมัยนั้นเนี่ยผมจำได้เลยก่อนที่จะมี Hayabusa ในช่วงประมาณปี เก้าแปดเก้าเก้า มันจะมี Honda Blackbird นะครับ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วก็ สมัยนั้นถ้าเป็นคาวาก็จะมี แซด เอ็กซ์ สิบสอง นะครับ ที่เหมือนมันเป็น รถที่แบบ เขาจะเทียบ segment กันกับตัวฮายานะครับแต่ฮายานี่จะมาหลังสุดแต่พอฮายามาเท่านั้นแหละ ขึ้นโพเดียมรถที่เร็วที่สุดในโลกเลย <laughs> แต่ผมว่าด้วยเอกลักษณ์หลายๆอย่างมันทำให้แบบมันฉีกกฎหลายๆอย่างนะครับ ดีไซน์เรื่อง aerodynamic หลายๆอย่าง ความใหญ่ที่ผมรู้สึกว่าเออว่ะ พอมาขับในปี สองพันยี่สิบ ก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยคุ้นนะครับพอเราไปจับ รถที่มีน้ำหนักเบาๆในยุคใหม่ๆอ่ะ แต่สมัยก่อนผมกลับรู้สึกว่ามันไม่แปลกนะ <laughs> สมัยนั้นผมแบบ ผมขี่ฮายาไปสุขุมวิทไปเรียนทุกวันอะ บอกตามตรงตอนนี้ผมขับผมรู้สึกแอบมันใหญ่ๆนิดนึง จำนะไม่ได้ขับนานนะครับ แต่แต่ก่อนนะที่ผมบอกอะพอขับ Blackbird เอย แซด เอ็กซ์ สิบสอง ยาวๆใหญ่ๆนะครับหรือแม้กระทั่ง แซด เอ็กซ์ เก้า คันใหญ่ๆแบบโอ้โห ใช้คำว่าเหมือนขี่ควายอะ พอมาขี่ฮายาก็รู้สึกเออมันก็ใหญ่แหละแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกแปลกนะครับแต่พอเทียบกับยุคปัจจุบันมันก็แปลกไปนิด แต่สิ่งที่ฮายาที่ผมรู้สึกว่ามัน มันเป็น feel หนึ่งที่ผมว่า มันได้นะคือรถมันอะไรนะครับมันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะคือรถมันใหญ่เลยทีเดียวอะ หมอบก็ค่อนข้างหมอบนะครับ แต่ขี่จริงอะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ใหญ่มันไม่ได้หนักมันไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นนะมันยังเป็นสไตล์ของแบบเหมือนรถ touring ที่แบบขี่สบายนะครับแต่โอเคมันอาจจะสบายน้อยกว่าทัวพวก sport touring อย่างอื่นที่ มันจะหมอบไปนิดนึงแล้วกันเพราะว่ารถมันเขานั่งหมอบแบบ ผมว่าเขาออกแบบมาให้เราขี่แบบนอนราบถังนะครับแบบหมอบใต้ชิวแบบ แหวกความเร็วสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สมมติเนี่ยพอท่านั่งที่เราขับปกตินะ ผมต้องโฟกัสที่การหนีบถังนะครับเอาเข่าหนีบถังแบบอย่างแรงแล้วเพราะไม่งั้นผมจะปวดง่ามมือมากเพราะว่าน้ำหนักเราอะ มันจะไปลงที่ง่ามมือตรงนี้นะครับเพราะว่าแฮนด์มันกดพอดี แต่พอเราหนีบถังปุ๊บแล้วก็ไม่ทิ้งน้ำหนักมันจะทำให้ท่านั่งขับขี่มันสบายขึ้นนะครับ แต่เสียงนี่มันได้วะ ผมว่ากำลังดีนะ อยู่ในเกณฑ์ดังไปนิดนิดอาจจะนิดนึงแต่ไม่ได้ดังมากเหมือนพวกสไตล์แบบรถ เหมือนพวกอารมณ์ แซด แปดร้อยใส่ท่อกระป๋องนะผมว่าเสียงมันยังอยู่อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่นุ่มๆอยู่ แล้วก็ช่วงล่างนี่ไม่ต้องพูดนะครับ สมัยก่อนนะฮายามันเป็นหนึ่งรุ่นที่ ถ้าเราไม่ดูไมล์เราจะไม่รู้ถึงความเร็วเลยนะครับ ช่วงล่างวิ่งตรงๆนิ่มๆมากนุ่มแบบ อย่าบอกว่าไมล์แตะสองร้อยแล้วเรายังไม่รู้เลยว่ามันสองร้อยนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะไม่ลองสองร้อยให้ดูนะครับ เพราะแถวนี้ถนนมันไม่วิ่งแล้วก็มันไม่ดีด้วยไม่ไม่อยาก เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ <laughs> ไม่ออกข้างนอกเราวิ่งในนี้แหละปลอดภัยกว่านะครับ ซึ่ง balance เนี่ยพูดถึงตัว balance รถอะที่เมื่อกี้พูดไปนะครับ มันมีรถที่เป็นรถที่ขนาดค่อนข้างใหญ่แต่ balance มันทำได้ดี ดีมากๆเลยนะ feel ผมว่ามันอารมณ์มันเหมือนไดเวลอะ ที่รู้สึกว่าเฮ้ยรถแม่งใหญ่รถแม่งหนัก น้ำหนักตัวรถก็เยอะนะครับแต่พอมาขับจริงผมว่าวาง balance ได้ดี ซึ่งแต่โอเคไดเวลมันอาจจะสบายกว่าด้วยความว่ามันเป็น naked นะครับ แต่พูดถึงคำว่า sport touring อะที่แบบคันใหญ่ๆ ถ้านั่งอย่างเงี้ย เออผมว่ามันไม่เหมือนหน้าตานะครับ สมัยก่อน คือถ้าคือถ้าเทียบกับยุคใหม่มันก็หนักแหละ แต่คือถ้าเทียบกับยุคสมัยเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอะ ลองเอาเจ้านี่เทียบกับ แซด เอ็กซ์ เก้า เลย <laughs> แล้วจะรู้เลยว่าฮายานี่ขับสบายเลย size size มันใหญ่กว่า แซด เอ็กซ์ เก้า อยู่นะครับ แต่ แซด เอ็กซ์ เก้า นี่โอ้โหมันใหญ่จริงๆ ทั้งใหญ่ทั้งสูงทั้งเทอทาทั้งหนักนะครับ ผมขี่แบบขี่ด้วยความทรมานนะสมัยก่อน เอาไปขี่ทีสองทีแล้วไม่อยากขี่เพราะว่ามันใหญ่แล้วมันหนักจริงในสมัยนั้นนะครับ แต่พอมันเป็นฮายานี่ มันขี่สบายขึ้นเยอะ เทียบกับ แซด เอ็กซ์ สิบสอง แซด เอ็กซ์ สิบสอง ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนะ แต่สไตล์ แซด เอ็กซ์ สิบสอง ผมว่ามันเป็น อารมณ์แบบบางๆ ผอมๆ สูงๆ นะครับ คันมันก็ใหญ่นะ แต่มันอารมณ์แบบยาวๆ หน่อย แต่สิ่งที่ ขี่ แซด เอ็กซ์ สิบสอง จะรู้สึกแปลกเลยในช่วงยุคนั้นคือ มันมี slipper clutch มันเป็นยุคแรก ๆ ที่เหมือนเริ่มเอา slipper clutch มาใส่ในมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ มันเป็น slipper ที่แบบว่า ที่เขาบอกว่า อาร์ วัน slipper clutch น้อยเอ้ยไอตัว engine brake น้อยเนี่ย อาร์ วัน ตัวก่อน สองพันยี่สิบ engine brake น้อยเนี่ย เจอ แซด เอ็กซ์ สิบสอง จะรู้สึกเหมือนขี่สกูตเตอร์เลยว่า เฮ้ย รถมันเกียร์ธรรมดาแล้ววะเนี่ย ไม่มี slipper clutch เลย <laughs> คือ slipper บอกว่ามันทำงานเนียนเกินอะมันทำงานเยอะเกินไปจนรู้สึกว่าขับแล้วไม่ชินนะครับ เราจะไม่เร็วนะครับ ผมพยายามยันไว้เมื่อกี้ ตาเหลือบเข็มร้อยยี่สิบแล้วยกเลย แล้วก็ใช่อีกอย่างหนึ่งที่ฮายายังคงเป็นอารมณ์เดิมคืออะไรนะ เข่าขวาร้อน ผมเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วผมมีโอกาสได้เอาฮายาไม่ใช่โฉมนี้นะมันเป็นโฉมโฉมเก่าครับโฉมปีสองพันอะ โฉมตัวที่ใส่น้ำมันเครื่องเยอะที่สุดอะ <laughs> ตัวนั้นอะจะ เคยมีโอกาสขี่ไป ไปเหมือนอารมณ์แบบ midnight ขี่เล่นกับกลุ่มก๊วนนะครับสมัยออกทริปออกทริปแบบไม่ได้ขี่เล่นกลางคืนอะ แล้วแบบ เผลอมีอยู่วันหนึ่งวันนั้นแบบเขตเฉพาะกิจนะครับต้องเอาขา ปกติผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ผมจะไม่ใส่ขาสั้นนะครับ แล้ววันนั้นบังเอิญอะ ใส่ขาสั้น <laughs> โอ้โห อยากบอกว่าขนหน้าแข้งฝั่งขวานี่ร่วงเลยเวลาจอดติดไฟแดงนะครับ เวลาเราขับขี่อย่างเงี้ยลมมันโกกยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอจังหวะที่เราจอดติดไฟแดงนานๆพัดลมว่าน้ำมันมันซัดอัดเข้ามาเนี่ยแล้วรูระบายที่ ระบายลมของมันมันคืออยู่ตรงเข่าขวาแล้วพอดีนะครับโอ้โห ไข่ไม่สุกนะครับแต่ขาขานี่ขนร่วงเลย <laughs> ตอนนี้ก็ยังรู้สึกอ่อนๆนะครับ ผมดันเปิดใส่ใส่เกงยีนขายาวนะครับแต่สไตล์ที่ ที่คนชอบแซวนะครับเป็นกางเกงยีนเปิดเข่า ส่วนตัวผมว่าฮายาอารมณ์เนี่ยมันเป็นรถใน มันเป็นรถตำนานที่ยังหายใจได้อยู่ และที่สำคัญคือ มันจะเรียกว่าโฉมเก่าไหมก็ตอนนี้ซูซูกิป้ายแดงก็ยังขายอยู่นะครับโฉมนี้ ลากยาวแล้วแต่ผมว่าภายในปีสองปีนี้คือถ้ารถหมดล็อตนี้ไปผมว่า มันน่าจะหาซื้อไม่ได้แล้วล่ะต้องหาพวกมือสองซึ่งเวลานั้นนะ มันจะกลายเป็นรถเก็บของจริงแล้วนะครับ ตำนานที่เคยเร็วที่สุดในโลก คือส่วนตัวเนี่ยผมว่าหลายคนจะบอกอุ้ยพี่เทียบกับ เอช ทู เอช ทู มันเร็วกว่าเยอะ top speed เร็วกว่าเยอะนะครับแต่ผมว่าสุดท้ายแล้ว feel มันก็ยังเป็นคนอารมณ์คนละ feel กันนะครับ สไตล์รถ เอ็น เอ เครื่องใหญ่ๆ กำลังมาในรอบที่แบบไม่ได้สูงมากเหมือนสไตล์รถสปอร์ตนะครับ กับ เอช ทู ที่มีเป็น supercharge นะครับเครื่องพันซีแต่อัด supercharge ให้มันมี boost มีแรงดึงของ supercharge ออกไปนะมันก็จะเป็นคนละ feel กันแต่ฮายามันก็เป็นรถที่แบบเออ กำลังเราใช้ไม่หมดแล้วล่ะว่าตามจริงแต่ คือ มันเป็นตำนานที่ต้องเก็บแล้วอะ <laughs> พูดแล้วเหมือนอยากขายของนะครับแต่ก็ผมว่าหลายคนก็คงคิดอย่างนี้แหละ และกล้าพูดเลยว่าอีกสิบปี หันมาดูมันผมว่าก็ยังไม่เบื่อ เพราะว่าถ้าจะเปรียบเทียบกันผมว่ารถสไตล์ที่ใกล้เคียงกันอย่าง แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ ไม่ใช่ แซด เอ็กซ์ สิบสี่ ไม่ดีนะแต่ผมว่าความเป็นตำนานในความรู้สึกลึกๆของตัวผมเองนะผมว่าฮายามันก็คือฮายาเพราะว่าเหมือนมันสร้างตำนานมานานนะครับ โอ้ย คันนี้แต่งแนวดูเรียบๆตลอดเลยนะ รุ่นอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้จักนะครับแต่ดูแล้วรู้สึกเหมือนอารมณ์แบบกึ่งกึ่ง วี ไอ พี นะ แซด เอ็กซ์ สี่ ผมว่ามันก็จะอารมณ์แบบดูล้ำๆเกือบจะล้ำแล้วล่ะมันอยู่ในร่วมสมัยที่มันออกมาเพื่อมาโค่นฮายานะครับแต่ฮายามันเป็นรถที่มัน มันลากร่วมสมัยใช้คำว่าร่วมสมัยจริงจังที่ผมเคยพูดในคลิปเก่านะครับ แล้วมันเป็นตำนานที่แบบแค่ขี่หรือว่าแค่แบบสตาร์ทเดินเบารอบ เดินเบาอยู่หน้าบ้านมันก็หล่อแล้วอะ แล้วแม้ขี่ไปเตะบอลก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหแม่ขี่ฮายาเลยเว้ย <laughs> แล้วผมว่ามันเป็นในยุคเก่ามันจะแบบ เป็นเป็นนามสกุลที่คนอยาก ใช้คำว่าอยากอยากใช้นามสกุลนี้มากที่สุดนะครับปกติเวลาเราซื้อรถคันหนึ่งอะ ในกลุ่มในก๊วนเขาจะเรียกนะครับ เบนซ์ วี โฟร์ <laughs> หรือว่าเบนซ์ฮายานะครับถ้าประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนี่ใครนามสกุลฮายาบูสะนี่มันหล่อจริงๆรู้เลยว่าคุณกำลังค่อมตำนานอยู่อันนะ อันนี้ก็พามาชมเสียงนะครับว่าฮายาเนี่ยขับชิวๆมันก็ขับได้นะครับหลายคนผมเห็นอาทิตย์ก่อนมีคนมาตั้งกระทู้อะถามว่า พี่ครับผมจะซื้อบิ๊กไบค์แต่ผมไม่อยากขับเร็วเนี่ยรถมันจะพังไหมครับมันไม่พังนะครับ <laughs> รถ บิ๊กไบค์เขาไม่ได้คือเขาออกแบบมาใช้คำว่าคือโอเคใช่มันวิ่งทะลุสามร้อยก็จริงได้ก็จริง แต่มันไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรที่บอกว่าคุณต้องซื้อคันนี้เพื่อไปวิ่ง สองสามร้อย ตลอดเวลานะครับ คุณไปดูญี่ปุ่นเนี่ยขี่ เอช ทู ขี่ฮายาบูสะนะครับเขาก็วิ่งอยู่ในตามกฎหมายที่กำหนดนะครับคือแปดสิบนะครับ ห้าสิบถึงแปดสิบเขาก็ยังวิ่งกันได้นะครับถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ดูคลิปที่ผมไป ไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่ออกทริปที่ญี่ปุ่นนะครับคุณจะขี่ ซี ซี คุณจะ จี ที อาร์ หรือคุณจะขี่ เค คา หกร้อยหกสิบ ซี ซี นะครับ ทางด่วนก็วิ่งได้ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ กลับมาละวนให้ชมหนึ่งรอบหนึ่งลูป ไม่ได้ขับนานนี่แอบเมื่อยมือเหมือนกันนะ <laughs> หมอบดีจริงๆแต่ผมชอบนะชอบเรือนไมล์มันดีจริงๆเลย มันเป็น feel ที่แบบอืม นี่ไง วันรอบสี่ลูกนะครับ แล้วดูความใหญ่ที่แบบ มุมที่เรานั่งเนี่ย โอ้โหมันใหญ่ใหญ่เบ้อเร่อเทิกดีจริงๆเดินทางได้แบบชิวๆเลยนะครับ ถึงเร็วด้วย <laughs> มา double ให้ฟังหน่อย นี่แค่ เจ็ดพัน รอบนะครับ redline มันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบนะครับ แล้วดูเข็มไมล์นะอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะแต่เข็มยุคนี้รู้สึกมันมีเข็มกั้นนะสมัยก่อนนะผมจะใช้คำว่า ซัดเท่าไหร่เขาจะไม่ใช้คำว่าซัดสองเก้าเก้านะครับเพราะว่าโดยปกติ พวกไมล์ดิจิตอลเนี่ยมันจะความเร็วล็อกที่ร้อยไอ้สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับที่โชว์อยู่หน้าปัด แต่ในยุคเข็มไมล์อ่ะ เขาจะบอกว่าวิ่งเท่าไหร่ผมใช้คำว่าวิ่งกันเข็มชี้ไข่นะครับเพราะว่าจากศูนย์มันวนลงมาชี้ไข่อีกรอบนึง <laughs> กลับมาชี้เรานะครับ แต่ตัวนี้มันมีตัวล็อกอยู่พอสองร้อยเก้าสิบปุ๊บมันไปไม่ได้มากกว่านั้นละ แต่สมัยก่อนมันยันเกท่วมได้เลยนะครับ เข็มชี้ไข่ <laughs> โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับ วันนี้ก็พาไปขับแบบชิลๆแล้วกัน และเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ